ครับเราให้ดูกล่องนี้ทับทิมจันทร์ไม่ได้เผานะครับ ตระกูลทับทิมจันทร์ไม่ได้เผา สีม่วงสีชมพูอมม่วง นะครับเนื้อแก้วใส พลอยไม่ได้เผาเนื้อแก่งนะครับไม่ได้เผายังเนื้อแก่งเลยแข็งเลยครับ ก็เป็นรูป หยดน้ำรูปไข่รูปกลม ก็มีหลายรูปให้เลือกนะครับ ก็ไซส์ประมาณสามสิบสตางค์ สามสี่ เม็ดกะรัต หรือห้าสิบสตางค์ก็มีนะครับ ก็เป็นทับทิมสยามสีชมพู สีออกม่วงนะครับ อันนี้ไม่ได้เผาเลยครับเป็นพลอยธรรมชาติพลอยเก่านะครับเก่าเก็บไว้ เป็นสิบสิบปีหลายสิบปีนะครับ ก็เก่ามากนานมากนะครับไปรื้อ กุมานะครับก็พอมีที่จะจัดจำหน่ายได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการพลอยทับทิมสยามสีชมพูนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ